ลำดับต่อไปเป็นการอ่านทำนองเสนาะ โดยนางสาวรัตนากรวันวิจิตรนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหก ผู้ชนะเลิศการแข่งขันอ่านทำนองเสนาะจากบทประพันธ์ของนางสาวกัญญารัตน์บัวเผื่อนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งผู้ชนะเลิศการแข่งขันแต่งคำประพันธ์ครับ ขอเชิญรับชมครับ
ร่วมรำลึกสดุดีกวีศิลป์ ปิ่นธานินคู่บุรินทร์ถิ่นสถาน สุนทรภู่ครูบวรกรองกรการ พจน์โวหาร สำราญรื่นชื่นธานี บทประพันธ์คุณอนันต์สรรประเสริฐ ลิขิตเลิศล้ำคำนำสุขี ซึ่งศรัทธาอัคร ศิลปี ลูกอุดมดารุณีน้อมบูชา นพมาศโอภิวาทปราดวิเทียง ธรรมเมธีท่านเรียงร้อย ถ้อยเลขาง แนะนำทางสร้างชีวีชี้มันคา คงรักรจนาภาษาไทย น้อมดวงจิตพิสิทธิ์ประดิษฐ์นบ หัดบรรจบวันธนา วันทาวาย จินตกวีแก้วแพรวพิไล ด้วยดวงใจ อุดมดารุณี ขอบคุณค่ะ